สู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยในรายการพิเศษสู้ภัยโควิดนะคะพี่กุ๊กไก่ชนกความโพธิสารค่ะ
สู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ มอสค่ะ ณัฐนันรมนะคะ
ค่ะพบกันเป็นประจำทางเพจ PR กาฬสินธุ์ตรงนี้แหละค่ะที่ผ่านมาเราก็ได้คุยกันในหลายประเด็นเนาะคุยกันกับเรื่องมาตรการต่างๆที่สำคัญแต่วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านทรงพลใจกลิ่มอยากจะมาย้ำ
ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ให้ชัดเจนกันไปเลยว่าแม้จังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดแต่เราก็ยังกาดไม่ตก
ค่ะ ค่ะ ห้ามตกเด็ดขาด
เพื่อให้กาฬสินธุ์ของเราปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะไปติดตามประเด็นที่ว่าเหล่านี้กับท่านผู้ว่าทรงพลใจกลิ่มกันเลยค่ะ
ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่ามี ผู้ซึ่งมาจากพื้นที่เสี่ยงนะเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย ก็เป็นจำนวนหนึ่งต้องมีการลงไปเพื่อดำเนินการตรวจสอบโรคก็จะมีอยู่ใน 2-3 อำเภอด้วยกันอย่างเช่นที่อำเภอหนองกรุงศรีอำเภอฆ้องชัยแล้วก็อำเภอกุชินารายนะครับซึ่งก็ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ได้ ไปดำเนินการเรื่องของการเขาเรียกสวอปนะครับผู้ที่ เป็นผู้ใกล้ชิดก็ตรวจรอบแรกอันนี้เป็นตรวจรอบแรกนะ ปรากฏว่า ยังเป็นลบอยู่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่กุชินารายนะฮะ ก็ผลการตรวจออกมาครบแล้ว ครบถ้วน ก็ปรากฏว่าจำนวนผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อเนี่ยหลายคนนะประมาณ 60-70 คนนะก็ทั้งหมด รู้ทราบผลหมดแล้วก็ผลเป็นลบทั้งหมดนะครับยังไม่มีผู้ติดเชื้อ ในพื้นที่ของเราก็สรุปได้ว่าณขณะนี้ เรายังพูดได้ว่ายังไม่ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 อยู่ในพื้นที่กาฬสินธุ์แต่อย่างใดนะครับ ยังมีการตรวจเช็คในรอบที่2อีกนะครับเว้นจากนี้ไปประมาณ 4-5 วัน เนี่ย ทางสาธารณสุขจะตรวจเช็ครอบ2นะครับเพื่อที่จะตรวจซ้ำว่า มีไหมที่ว่าจะติดในบรรดาผู้เสี่ยงทั้งหลายที่ตรวจไปเนี่ยฮะ อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยแล้วกันก็คือเรื่องของกาดอย่าตกเนี่ยจำเป็นจริงๆเลยนะครับผมขอร้องบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์ของเราเนี่ย หนึ่งนี่หน้ากากอนามัยนะครับพวกเรา ออกจากบ้านมาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลยนะครับสองก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่างกับบุคคลที่เราไป อยู่ใกล้เนี่ยอย่างน้อย1 เมตรนะครับเว้นระยะห่างสามก็คือ เรื่องของการทำความสะอาด ร่างกายมือไม้ต่างๆเนี่ยมันสัมผัสอะไรมาเยอะแยะเราใช้เจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่เนี่ยล้างบ่อยๆ 4ก็คือการตรวจวัดอุณหภูมินะครับถ้าหากว่าท่านตรวจไปพบว่าโอ้เป็นไข้สูงมีอุณหภูมิ เกินกว่า 37.5 องศาเนี่ย ขอร้องให้ท่านไปพบแพทย์นะครับแล้วก็ 5 ก็คือเวลาท่านไปเข้าสถานที่อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือว่า ส่วนราชการต่างๆเนี่ยให้ท่านมีแอปพลิเคชัน ไทยชนะ ด้วยนะครับในมือถือของท่านเนี่ยมีใครเป็นเนี่ยเขาจะได้สืบสวนต่อได้นะครับ5ประการเนี่ยขอร้องให้ปฏิบัติกันเป็นนิสัยที่เรียกว่า New Normal เลยละกันนะครับ
ฟังแล้วนะคะพี่กุ๊กไก่ก็ไม่ยากมากในการที่จะป่
ใช
ฏิบัติตามเลยนะคะ
ก็เหมือนอย่างที่เราบอกเสมอว่าใช้ชีวิตแบบใหม่ให้มันเป็นปกติก็คือ New Normal ปกติวิถีใหม่เนี่ยแหละค่ะไปไหนมาไหนเราไม่เคยมีอุปกรณ์ที่ออกจากบ้านก็คือนอกจากจะแต่งหน้าทาปากให้สวยงามแล้วที่ลืมไม่ได้ก็ต้องหน้ากากเนี่ยแหละค่ะใส่ให้ตลอดเวลาเป็นประจำสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แมสนะคะ นะคะ
ไม่ไปในพื้นที่ที่มีคนอยู่รวมกันมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมือที่เราจับใบหน้าต่างๆเนี่ยต้องล้างให้มันสะอาดค่ะ
อย่าไปโดน ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเขามีการตรวจคัดกรองหรือว่ามีการวัดอุณหภูมิมันก็เข้าไปตรวจเนาะ
ค่ะ ให้ความร่วมมือ
บางทีเราไปตามห้างก็บอกขอตรวจอุณหภูมิหน่อยบางคนก็
ฟึดฟัด
ฟึดฟัดไม่ได้ไม่ได้ค่ะชีวิตวิถีใหม่เราไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ
<laughs> ไม่ควรค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายเรื่องของการมีแอปพลิเคชันในมือถือทั้งแอปพลิเคชันไทยชนะแล้วก็หมอชนะ
ใช่ค่ะ ไทยชนะ หมอชนะเพราะวันนี้โหลดทั้ง2แอปเลยนะคะเพราะในความหมายคือแบบจำไม่ได้แน่ไทม์ไลน์เราไปไหนมาบ้างก็เลยต้อง2อันนะคะแล้วก็เพิ่ม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
Google Map ก็ไปด้วยนะคะ3อันค่ะ
ค่ะ ต้องเฝ้าระวังตัวเองให้ปลอดภัยปลอดภัยกับตัวเองแล้วคนอื่นก็จะปลอดภัยด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะฝากไว้นะคะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องลากันไปแล้วค่ะ
ค่ะสู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ